สวัสดีครับ เมนูวันนี้ต้มส้มปลากดคังแม่น้ำปิงนะครับ ต้มแซ่บครับบีบน้ำนะครับ อันนี้ผมก็เอาปลาไปลวกเรียบร้อยแล้วครับนะครับ อันนี้มีไข่ใส่ที่หลัง เครื่องปรุงก็มี ใบกะเพรา ยอดมะขาม ยอดส้มป่อย ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ มะนาว มะเขือเทศ หอมขาว พริกแดงขี้หนูสวน เครื่องปรุงนะครับ ใส่เลยนะครับทีหลัง น้ำเดือดเอาข่าตะไคร้ใส่ครับ สุดยอด ยอดมะขาม ส้มป่อย มะเขือเทศใส่ ส้ม ต่อไปก็เอาป๋าตี้เฮาลวกใส่เรียบร้อยเลย ปลากดคัง ไข่ป๋าใส่ทีหลัง ไล่ ไล่ กะเพราใส่ ใบมะกรูด พริกแดง ขี้หนูใส่ เหมาะ สุดยอด สุดยอด น้ำมันร่าย อ่า ส้มมะ คือสุดยอด ผ่าน มาครับ ปัดดอ สุดยอด ผ่อไข่นะครับ ปัดดอ เต็มต๊อง ปลากดคังต้มแซ่บ ลองจิ้มด้วยกันนะครับเด้อ มาครับ มากินข้าวด้วยกัน ต้มแซ่บปลาคัง เหมาะ โอ้ น้ำมันไล่ น้ำมันไล่ อื้อหือ ไข่มันดู อืม ไข่มันนะ ดู โห อืม อืม เผ็ด เหมาะ กลิ่นมันแน่นนะครับ อืม น้ำมันไหล อืม กึ๊บ อืม สุดยอดครับ ผ่าน เหมาะ